แขนเกี่ยวแขน เดินแล้วกันเป็นคู่คู่ คู่ใครคู่มัน เป็นแฟชั่นและออกใหม่งามรู้ ดูน่ารักนักหนา ดูน่ารักนักหนา เหมือนเด็กชายปัญญา เด็กหญิงเรณู หนุ่มควงสาว คลอเคล้าแล้วกันเป็นคู่คู่ คู่ใครคู่มัน ต้องเกี่ยวก้อยกัน กลัวคนไม่รู้ แปลกจริงๆ หนอคนไทย แปลกจริงๆ หนอคนไทย ชอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟน่าดู